สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมวันนี้ผมก็อยู่ที่แปลงข้าวโพดนะครับผม นี่เพิ่งหักข้าวโพดไปเมื่อวานนะครับผมเราก็ทำการไถเรียบร้อยนะครับชุดนี้จะเป็นทำการไถเรียบเรียบร้อยแล้วนะครับผม เสร็จแล้วเราจะลงชุดใหม่นะครับผมเราทำการนะครับพรวนดินตีดินนะครับใช้รถคูโบต้านะครับพรวนดินนะครับผมนี่จะให้เพื่อนๆดูนะครับนี่ อันนี้นะผู้หญิงกำลังขับรถอยู่นะครับผม นี่พรวนดินตีดินใหม่นะครับผมนี่ละเอียดมากเลยนะครับผม นี่ชุดนี้ก็ไล่นิดๆนะครับผม ไล่ ไม่ถึงสองไร่นะครับผม ก็เราจะปลูกสลับหมุนเวียนนะครับผม นี่ครับ พอเราพรวนดินให้ละเอียดเสร็จแล้วเราก็ทำการหยอดข้าวโพดได้นี่ นี่อันนี้เป็นน้าผู้หญิงนะครับผมขับรถไถนะครับผม อันนี้ก็เหลืออีกรอบเดียวก็น่าจะเสร็จแล้ว นี่ครับละเอียดมากเลยครับผม นี่ครับผม ต้นข้าวโพดเราก็เก็บออกเมื่อวานนะครับเก็บต้นข้าวโพดออกไปให้วัวตรงนู้นนะครับผมเก็บต้นข้าวโพดออกไปให้วัวตรงนู้น นี่ครับ นี่เราก็จะปลูกข้าวโพดหวานต่อนะครับผม นี่ก็จะปลูก ทั้งปีนะครับผมก็จะมีน้ำนะครับน้ำเราได้มาจากไหนน้ำ เราต่อสปริงเกอร์ไปแล้วใช้ระบบน้ำหยดนะครับผม ใช้ระบบน้ำหยด ต่อสปริงเกอร์ไว้แล้ว นี่ครับระบบน้ำน้ำหยดนะครับผม เจาะบาดาลนะครับผม
เอาไว้ฝักเดียวครับ
วันนี้เรามา หักข้าวโพดอ่อนนะครับนี่นะครับจะให้ดูนะครับก็คือแบบไหนหักได้ครับสุสาธิตนะ
เนี่ยแบบนี้ฝักล่าง
อ๋อมันจะขึ้นสองฝักงี้
ฝักล่าง
อ่าฝัก หักฝักล่าง อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม
ฝัก ครับเนี่ย
อ๋อนี่ครับผมเราต้องหักออกนะครับเพื่อที่จะเหลือไว้ฝักเดียวนะครับผม นี่ครับ ก็จะไล่หักแบบนี้ หักดูทุกต้นนะครับผม ทำการหักนะครับไล่ไปทีละสองแถว ครับไล่ไปทีละสองแถวนะครับ นี่ครับ นี่ครับยัง เราก็จะดูนะครับ ดูก่อน นี่อย่างนี้นะครับผมเนี่ยอย่างนี้มีสองฝักใช่ไหมครับเราก็จะหักฝักล่างออกนะครับผม นี่ครับหักฝักล่างออกนี่นะ อ่าสาธิตให้ดูนะครับ หักฝักล่างออก นี่ครับหักออกเลยครับผมเนี่ย อันนี้แอ้ข้าวโพดเราก็ไปขายได้นะครับผม ก็ มีพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดนะครับมารับซื้อนะครับผม นี่ครับ ใครสนใจ ทักหาผมได้นะครับผมนี่แอร์ข้าวโพดสวยๆ หลังจากที่เราหักแต่ละแถวนะครับพอเต็ม ถุงปุ๋ยเราก็จะมาทำการเทนะครับผม แล้วเราจะทำการปอกอีกทีชั่งกิโลนะครับผม นี่จะให้ดูความสวยความงาม นี่ สดๆนี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับผมสวยงามมากเป็นแอ้ข้าวโพดหวาน อืม เราทำการหักออกจากต้นมานะครับบางต้นจะขึ้นสองฝักนะครับเราก็ทำการหักออกมาหนึ่งฝักนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการปอกนะครับ ปอกส่งพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดนะครับที่เขามารับซื้อไปทำกับข้าวนะครับไปทำราดหน้า ทำอาหารตามสั่งนะครับผมนี่ครับผม ก็เราจะขายส่งเป็นกิโลนะครับ ราคาก็จะมีขึ้นมีลงนะครับผมราคาส่งนะครับผม